อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ คลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ
The Sun Daily สื่อมาเลเซียออกมาเผยความเคลื่อนไหวของทีมชาติมาเลเซีย หลังจากที่สมาพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียออกมาแถลงการ เกี่ยวกับการวางแผนลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2022 โซนเอเชียกลุ่ม G หลังจากที่โปรแกรมปี 2563 ที่ผ่านมา ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมไปถึงโปรแกรมที่กำหนดไว้จะลงเล่นในช่วงเดือนมีนาคม 2564 ยังไม่แน่ชัดว่าจะลงเล่นได้ตามโปรแกรมหรือไม่ ด้านดาโตะฮามิดินมามีน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียเผยว่า ค่อนข้างมั่นใจว่าทีมชาติมาเลเซียจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเล่นรอบคัดเลือกได้ แต่จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่า โปรแกรมฟุตบอลโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่ ขณะเดียวกัน ตอนนี้สมาชิก AFC ที่ลงเล่นในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกก็ได้มีการหารือหากโปรแกรมเดือนมีนาคม 2564 ถูกเลื่อนออกไป และจัดขึ้นในรูปแบบเป็นประเทศเป็นกลางในช่วงเดือนมิถุนายน ทุกอย่างจะมีคำตอบที่ AFC แต่เดือนมิถุนายน 2564 เป็นกำหนดเส้นตายที่ฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบ 2 ต้องเสร็จสิ้น ซึ่งฟีฟ่าต้องการให้จัดการแข่งขัน ทีมที่ไม่สามารถเดินทางไปทำการแข่งขันอาจโดนผลกระทบหลายอย่างตามมา สหพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียได้หารือพูดคุยกับรัฐบาล ทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติ และกระทรวงเยาวชนและกีฬาได้รับแจ้งข้อมูลเบื้องต้นแล้ว ซึ่งสถานการณ์ทั้งหมดต้องหารือทำข้อตกลงกับทุกทีมในกลุ่ม ตอนนี้มาเลเซีย อินโดนีเซียและไทยเผชิญกับปัญหาในการเดินทางไปต่างประเทศ ในขณะที่เวียดนามและ UAE ไม่ติดขัด จึงเป็นโจทย์ของกลุ่มที่ต้องช่วยกันแก้ไข การผ่านเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2023 ถือเป็นภารกิจของทีมชาติมาเลเซีย ภายใต้แผน F30 Roadmap ขณะนี้มาเลเซียอยู่ในเส้นทางที่มีโอกาส สถานการณ์ของฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G ตอนนี้ เวียดนามรั้งอันดับ 1 ลงสนาม 5 นัด มี 11 คะแนน มาเลเซียอันดับ 2 มี 9 คะแนน ไทยอยู่อันดับ 3 มี 8 คะแนน UAE อยู่อันดับ 4 มี 6 คะแนน และอินโดนีเซียอันดับ 5 ยังไม่มีคะแนน 2 คนสร้างโอกาสมากที่สุดในเลกแรก ไม่เคยติดทีมนิชิโนะเลย คัดบอลโลกจ่าโนะจะว่ายังไง ล่าสุดไทยลีกได้เปิดสถิติเลกแรก นักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมมากที่สุดปรากฏว่าจักรพันธ์แก้วพรหมกองกลางห้องเครื่องบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมเข้าทำประตูสูงถึง 19 ครั้ง มากเป็นอันดับ 1 ตามมาด้วยอันดับ 2 สุมัญญาปุริสายกองกลางจากบีจีปทุมจ่าฝูงของตารางจารึกชื่อเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสให้เพื่อนทำประตูมากที่สุดที่ 16 ครั้ง ร่วมกับสุภโชคสารชาติแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 5 อันดับนักเตะที่สร้างโอกาสให้เพื่อนทำประตูมากที่สุด อันดับ 1 จักรพันธ์แก้วพรหมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 19 ครั้ง อันดับ 2 สุมัญญาปุริสายจากบีจีปทุมยูไนเต็ด และสุภโชคสารชาติจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 16 ครั้ง อันดับ 3 ทิสตองโด ทูแบงคอกยูไนเต็ดและเควินดีโรมรัม การท่าเรือ FC ที่สร้างโอกาสเท่ากันที่ 14 ครั้ง อันดับ 4 จักรพันธ์ไพรสุวรรณจากสมุทรปราการซิตี้สร้างโอกาส 13 ครั้ง อันดับ 5 สารัชอยู่เย็นจากบีจีปทุมยูไนเต็ดสัสลักษณ์ไหประโคนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดธีรพลเยาะเย้ยจากสมุทรปราการซิตี้สร้างโอกาสเท่ากันที่ 12 ครั้ง สำหรับจักรพันธ์แก้วพรหมและสุมัญญาปุริสายยังไม่เคยมีชื่อติดทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะ ผลงานของทั้งคู่ออกมาเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าอาจารย์โนะจะว่ายังไงบ้าง ปาร์คฮังซอกุนซือเกาหลีใต้ของทีมชาติเวียดนามอยู่ระหว่างการเตรียมทัพครั้งใหญ่สู้ศึกเป้าหมาย 3 รายการสำคัญในปีนี้ ทั้งจะเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกทั้งจะคว้าเหรียญทองซีเกม 2021 ที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพทั้งจะป้องกันแชมป์ AFF Suzuki ครับ ล่าสุดสื่อเวียดนามรายงานปาร์คฮังซอเจองานหนักเมื่อทีมชาติเวียดนามยุคนี้ต้องเจอปัญหาใหญ่ในแดนหน้า ซึ่งตัวเลขชี้ชัดเลยว่าสโมสรในวีลีกของเวียดนาม 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ต้องพึ่งพากองหน้าต่างชาติเป็นผู้จบสกอร์ และนั่นคือปัญหาใหญ่ที่จะหาผู้เล่นในแดนหน้าเข้าสู่ทีมชาติ แต่ทำไมไทยลีกทำได้นักเตะไทยอยู่ในท็อปโฟร์รั้งดาวซันโวร่วมกับกลุ่มกองหน้าต่างชาติระดับท็อปไทยลีก ต่างจากวีลีกที่ตอนนี้กองหน้าของเวียดนามพลาดโอกาสที่จะพัฒนาตัวเอง สถานการณ์เช่นนี้การหากองหน้ารายใหม่ของเวียดนามไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายเลย ไตรสิทธิ์ทองแดง เอเย่นผู้กว้างขวางในวงการลูกหนังเวียดนามเผยรายชื่อนักเตะไทยที่มีความต้องการไปค้าแข้งในวีลีกซึ่งมีสารวัตรเดชมิตร ปกกล้าอนันต์ 2 มิดฟิลด์จากแบงคอก และอดิศักดิ์ไกรสอนหัวหอกของการท่าเรือ FC อยู่ในข่าย เวลานี้เวียดนามได้ดึงคนในวงการฟุตบอลไทยไปแล้ว 2 รายเริ่มจากเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทย และอเล็กซานเดอร์โพกิง เฮดโค้ชเชื้อสายบราซิลเยอรมันที่เคยคุมแบงคอก จนมีกระแสข่าวลือว่าทั้งคู่ต้องการผู้เล่นจากไทยลีกไปค้าแข้งเพื่อร่วมพัฒนาศักยภาพของสโมสร ล่าสุดสื่อเวียดนามได้เผยบทสัมภาษณ์ของไตรสิทธิ์ว่า ที่ได้ข้อมูลมาก็มีนักเตะอยู่ 3 คนที่ต้องการย้ายมาค้าแข้งในวีลีก โดยทั้งหมดเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติไทย อย่างสารวัตรเดชมิตร ปกเกล้าอนันต์และอดิศักดิ์ไกรสอน แต่ทั้งหมดยังมีสัญญากับต้นสังกัด ทำให้อาจจะต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อยเพื่อซื้อตัวเท่านั้น สมาคมฟุตบอลจีนพร้อมเสนอตัวเป็นสังเวียนสนามกลางในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียในเกมที่เหลือ หากต้องลงเตะที่สนามกลาง เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามรายงานของสื่อจีนระบุ สหพันธ์ฟุตบอลเซี่ยงไฮ้ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของสมาคมฟุตบอลจีน เตรียมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียในเกมที่เหลือ หากต้องแข่งขันกันที่สนามกลาง โดยพร้อมจะเป็นสังเวียนหลักให้กับการแข่งขันในทุกกลุ่ม ก่อนหน้านี้ AFC ยืนยันมาว่าการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกรอบ 2 จะต้องสิ้นสุดในเดือนมิถุนายน และไม่สามารถเลื่อนออกไปได้อีกแล้ว เนื่องจากการแข่งขันในรอบ 12 ทีมสุดท้ายจะต้องเริ่มในเดือนกันยา ดังนั้นไม่ว่าจะยังไง การแข่งขันในรอบ 40 ทีมสุดท้ายจะต้องจบลงตามกำหนด ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม สำหรับรูปแบบการแข่งขันในสนามกลางจะใช้ระบบบับเบิล เช่นเดียวกับที่เคยประสบความสำเร็จในการแข่งขัน AFC Champions League ที่กาตาร์มาแล้ว แต่อย่างไรก็ตามทาง AFC ยังไม่มีการประกาศยืนยันที่จะใช้สังเวียนสนามกลางในขณะนี้ ริคาโด โรดริเกซทำผลงานได้อย่างโดดเด่น สร้างชื่อไปทั่วญี่ปุ่นด้วยการพาโทคุชิมะวอทิสคว้าแชมป์ J2 เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดญี่ปุ่นได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นกุนซือคนใหม่ของอุระวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่น โดยริคาโด โรดริเกซกุนซือป้ายแดงของอุระวะได้เปิดใจ หากคว้านักเตะไทยร่วมทีมมี 2 คนที่อยากได้ คนแรก ชนาธิป สงกสิน คีย์แมนจากคอนซาโดเรซัปโปโล มีการเล่นฟุตบอลที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างมาก มีการเล่นที่น่าสนใจ มีผู้คนที่คอยติดตามดูเขาจำนวนมาก คนที่ 2 ธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายที่พาโยโกฮาม่าเอฟรินอสคว้าแชมป์และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม บนศึก AFC Champions League จนถูกยกให้เป็นแบ็กซ้ายเอเชีย เขามีลักษณะการเล่นที่เป็นแบ็กซ้ายสมัยใหม่ เล่นด้านนอกได้อย่างยอดเยี่ยม ตัดเข้าในก็ทำได้ดี บางครั้งก็รับบทเป็นเพลย์เมคเกอร์ของทีม เป็นแบ็กซ้ายในแบบที่ริคาโดต้องการ ทั้งสองคนทำผลงานได้อย่างน่าทึ่ง หากจะมีการเสริมทัพผู้เล่นไทยเข้าสู่อุระวะ คงจะมองไปที่2คนนี้เป็นอันดับแรก ทางนี้ต้องมาลุ้นกันว่านักเตะไทยของเราจะมีใครบ้าง ที่จะมีโอกาสร่วมงานกับริคาโด โรดริเกซในถิ่นอุระวะเรดไดมอนด์